ถ้าคุณเป็นคนคิดวนคิดมากคลิปนี้จะมีประโยชน์กับคุณมากที่สุดเลยนะคะ คลิปนี้จะมาแชร์ 3 วิธีที่ทำให้คุณหยุดสมองเลิกคิดวนใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขค่ะ อันดับแรกเลยทำไมเราถึงคิดวน เพราะว่าเราอะมัวแต่คิดถึงอดีตที่มันผ่านไปแล้วกับอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงใช่ไหมคะ อดีตอะที่มันผ่านไปแล้วอะก็คือจริงๆแล้วอะเราอะไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ ส่วนอนาคตที่มันยังมาไม่ถึงอะเราไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เรารู้อะก็คือปัจจุบันนะขณะนี้ สิ่งที่เราทำนะปัจจุบันขณะเนี้ยมันก็จะไปสร้างในอนาคตใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะเราอะก็คือมาโฟกัสที่ปัจจุบันเรานะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ การที่คิดถึงอดีตกับอนาคตอะมันทำให้คุณอะเสียเวลาในชีวิตของคุณไป แทนที่คุณจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่มัน productive คุณก็กลายเป็นว่าคุณไม่มีสมาธิในการทำงาน คุณก็จะคิดวนอยู่อย่างนั้น ใจคุณก็จะไม่มีความสุขหรือแม้กระทั่งแบบนอนไม่หลับเป็นอาการทางกายนะคะ แล้วก็ทานข้าวไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีกฎ Hebb Law นะคะ Hebb Law ก็คืออันเนี้ยมันจะเป็นการวิจัยว่าเซลล์ทุกเซลล์อ่ะมันสามารถสื่อสารกันได้หรือว่ามันคุยกันตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเรายิ่งแบบไปคิดวนคิดมากคิดลบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สมองคุณน่ะการทำงานของสมองคุณอ่ะมันจะแข็งแกร่งขึ้น อะไรที่เราทำทุกวันทุกวันอ่ะมันก็จะเก่งขึ้นใช่ไหมคะ มันก็เหมือนกับว่าเราอ่ะออกกำลังกายเราฝึกการออกกำลังกายอย่างปกติแล้วอ่ะเราไม่เคยวิ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยวิ่งไปโลนึงเราก็เหนื่อยหอบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราวิ่งไป1โลเราก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหมเราก็เหนื่อยหอบแต่สมมติว่าถ้าเราฝึกทุกวันน่ะต่อให้เป็นในอนาคต5โล10โลอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำได้แต่ว่าการฝึกอ่ะไม่จำเป็นจะต้องแบบฝึกวันแรกแล้วก็วิ่ง3โล5โลอะไรอย่างงี้เลยนะเราฝึกทุกวันทำทีละนิดละนิดแต่ว่าให้เน้นทำทุกวันนะคะ มันก็จะแข็งแกร่งขึ้นเหมือนสมองเหมือนกันความคิดของเราอะค่ะมันก็จะแบบปิ๊งขึ้นมาคิดวนอยู่อย่างนั้นน่ะเราก็ต้องรู้ทันมันก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นในตัว Hebb Law ค่ะมันก็จะอธิบายได้ว่าถ้าเกิดว่าคุณฝึกความคิดวนน่ะคิดทุกวันทุกวันน่ะ คุณก็จะคิดวนได้แบบเก่งขึ้นใช่ไหมคะ วิธีแก้นะคะ วิธีแก้ข้อแรกนะคะ เราจะต้องกลับมาอยู่กับปัจจุบันของเรานะคะ ปัจจุบันของเราเป็นอย่างไร ปัจจุบันของเราก็คือ วินาทีนี้ ครูมิวเข้าใจนะว่าแบบการที่จะกลับมาอยู่กับลมหายใจเราอะคุณอาจจะทำไม่ได้หรอก เพราะว่าใน stage ที่คุณแบบคิดอยู่อย่างนั้นคิดอยู่ไม่หยุดอะจะให้คุณมาอยู่กับลมหายใจอะแล้วนั่งเฉยๆอะมันยิ่งคิดมันยิ่งทำไม่ได้ใช่ไหม สิ่งที่ทำได้อะก็คือการเดินสมาธิ ก็คือเดินเฉยๆบนพื้นในบ้านเนี่ยแหละค่ะ แล้วเราก็รู้ว่าเราก้าวเท้าขวาแล้วนะ เราก้าวเท้าซ้ายแล้วนะ อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะค่ะ ประมาณสัก15นาที คุณก็จะสามารถตัดความคิดอันนั้นออกไปได้ หรือแม้กระทั่งการไปออกกำลังกายเลย เพราะว่าความคิดอะสมองมันคิดไม่หยุดตลอดเวลา การที่คุณอะแต่ว่าความคิดอะมันไม่สามารถอยู่ในร่างกายที่แบบเราขยับได้ใช่ไหม สมมติว่าเราวิ่งอย่างเงี้ย เราก็ต้องโฟกัสที่ว่าเราจะวิ่งยังไง ไม่งั้นเราก็จะล้มใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นอะ มันก็คือการหยุดความคิดทันที ถ้าเกิดว่าร่างกายเราแบบกำลัง movement อยู่อะ มันก็จะหยุดความคิดไปทันที หรือแม้กระทั่งแบบโยคะหัวเราะที่แบบ เราก็แบบหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่าโดยที่ไม่มีสาเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้แบบร่างกายเราอ่ะมีความสุขด้วยใช่ไหม หลั่งสารแห่งความสุข หลั่งเอนโดรฟินขึ้นมา วิธีเนี้ยสมมติว่าถ้าเกิดคุณอยู่ในที่เยอะๆ อย่างเช่นออฟฟิศ แล้วคุณแบบ หาทางออกไม่ได้อ่ะ คุณก็เดินไปในห้องน้ำเลยก็ได้นะ แล้วคุณก็แบบไปกระโดดตบคนเดียวในห้องน้ำอย่างเงี้ยก็ได้นะ หรือว่าไปหัวเราะ แกล้งหัวเราะ พอหัวเราะปุ๊บอ่ะ มันบอกร่างกายกับสมองมันสื่อถึงกัน มันกำลังบอกสมองว่าฉันมีความสุขนะ เพราะฉะนั้นอ่ะ คุณก็จะหยุดคิดวน แล้วคุณก็จะมีความสุข คุณก็จะไม่เครียดได้ทันทีเลยนะคะ อันนี้คือไวมาก แต่ไม่ได้มีแค่วิธีนี้วิธีเดียวนะคะ ยังมีวิธีต่อไปที่สามารถช่วยคุณได้เหมือนกัน อย่างที่สองที่เราคิดวนก็คือเรามัวแต่คิดถึงคนอื่น มัวแต่คิดว่าคนนั้นเขาจะคิดยังไงกับฉัน คนนี้เขาจะชอบฉันไหม ฉันทำอย่างนี้ไปดีหรือเปล่า เขาจะคิดยังไง หรือว่าถ้าฉันทำอันนี้ไปสังคมจะแบบประเมินฉันว่าฉันเป็นคนยังไง แต่ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่มีใครสนใจคุณหรอก เพราะว่าทุกคนน่ะ ก็มัวแต่คิดเหมือนคุณนั่นแหละ เขาก็คิดในเรื่องของเขาเหมือนกันใช่ไหม เขาไม่มาคิดเหมือนคุณหรอก ทุกคนน่ะมีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็ เขาไม่ได้ใส่ใจคนอื่นมากขนาดนั้น เป็นธรรมชาติของเรานะคะ ที่เราอ่ะจะสนใจตัวเรามาก่อนมากกว่าคนอื่น ความคิดของเราอะค่ะ มี 6 ความคิดต่อ 1 นาที เพราะฉะนั้นแล้วอะมันเป็นธรรมชาติของเราที่แบบเราจะคิดไม่หยุดอะค่ะ มันก็จะไม่แปลกเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่เฉยๆอะแล้วคุณก็ยังคิดอยู่ วิธีแก้ทำอย่างไร แทนที่เราจะปล่อยให้ความคิดแล้วมันอยู่ในหัวใช่ไหมคะ เราเขียนออกมาเป็น free writing เลย ก็คือหาสมุดกับปากกา ต้องเป็นสมุดกับปากกานะ เพราะว่าสมองกับมือมันสื่อถึงกัน ไม่เอาแบบดิจิตอลที่แบบพิมพ์เอาอะไรอย่างเงี้ย ไม่เอานะคะ เอาเป็นสมุดกับปากกา แล้วคุณก็เขียนเลย อะไรที่มันอยู่ในหัวคุณอะเขียนออกมาให้หมดเลย มันไม่จำเป็นต้องเป็นประโยชน์ มันไม่จำเป็นต้องแบบเข้าใจได้ คือคุณมีอะไรคุณสักแต่ว่าเขียนเลย บางทีคุณเขียนไม่ทัน มันก็จะอาจจะเป็นแบบตัวยึกยือยึกยือยึกยืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ คุณก็เขียนไปเรื่อยๆ จนสมองคุณโล่ง คุณจะรู้สึกได้เลยว่าสมองคุณอะโล่งเบาสบาย สิ่งที่คุณคิดอะมันออกมาอยู่ที่กระดาษหมดแล้ว มันคือการเอาความคิดที่วน ความคิดฟุ้งซ่าน ออกมาทิ้งเป็นขยะอยู่ที่กระดาษนะคะ ซึ่งวิธีเนี้ยครูมิวใช้มาเป็นปีแล้วมันแบบได้ผลมาก เวลาเราเขียนนะเราเขียนทั้งแบบ Gratitude ก็คือการขอบคุณใช่ไหม หรือว่าเป็น dump journal ก็ได้ก็คือเอาขยะออกมาทิ้ง ซึ่งมันได้ผลมาก ถ้าเกิดว่าครูมิวหารูปของครูมิวได้ เดี๋ยวครูมิวจะมาแปะที่ครูมิวเขียนไว้ให้ดูนะคะ ข้อ 3 นะคะ เปลี่ยนจากการตั้งคำถามเป็นว่าวิธีอะไรที่เราสามารถจะทำได้นะตอนนี้ เพราะว่าตอนนี้คุณคิดวนอ่ะ ก็คุณอ่ะมีแต่การตั้งคำถามในใจว่า ทำไมฉันไม่ทำแบบนี้ หรือว่ารู้งี้ฉันทำแบบนี้ดีกว่า แล้วคุณก็จะหาคำตอบไปเรื่อยๆอ่ะ ว่าทำแบบนี้ดีกว่าไหม หรือทำแบบนี้ดีกว่าไหม คุณต้องแยกนะ ถ้าเกิดว่าคุณ คิดเพื่อทำงานมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง คุณต้องรู้ตัว คุณต้องมีสติ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดลบคิดวนอย่างเงี้ย มันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ซึ่งคิดลบคิดวนนะคะ คือมันก็จะมีบางตำราเนาะที่บอกว่าให้เวลาการคิดลบสัก10นาทีแล้วก็หยุด แต่ว่าครูมิวไม่เห็นด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่ากลับไปข้อแรก สิ่งใดที่คุณฝึกอ่ะ มันก็จะแข็งแกร่งขึ้นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะทำอ่ะ ก็คือตัดเลยค่ะ ตัดไปเลย คิดว่าความคิดอ่ะ เราจะหยุดได้ภายใน2วินาทีเท่านั้น ฝึกอย่างเงี้ย ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ อย่างที่บอกว่าเราจะไม่สามารถเก่งหรือว่าทำได้ภายในวันเดียว ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆอะค่ะ เราจะสามารถทำได้นะคะ การคิดอ่ะ มันเหมือนกับ เวลาคุณไถมือถือ คุณบอกว่าคุณน่ะ ขอไถแค่10นาที ในความเป็นจริงอ่ะ คุณไถ10นาทีหรือเปล่า ไถแป๊บๆก็ไป1ชั่วโมงแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นความคิดก็เหมือนกัน ถ้าเกิดคุณบอกว่าให้เวลาเขา10นาทีอ่ะ มันไม่มีหรอก มันไม่หยุด เพราะฉะนั้นคุณต้องตัดเลย เพราะว่า ดร.เวนไดเออร์นะคะ เป็นนักจิตวิทยาเคยพูดไว้ว่าการคิดวนคิดมากเป็นสาเหตุของทำให้ชีวิตไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นคุณต้องตัดวงจรคิดฝึกสมองใหม่ ฝึก neural pathway ใหม่ๆนะคะ และลองสังเกตดูนะคะว่าความคิดคุณน่ะมันจะมาตอนไหน มันจะมาตอนว่างๆ หรือว่ามันจะมาตอนก่อนนอนใช่ไหม ก่อนนอนน่ะกิจกรรมที่คุณทำคืออะไร ลองถามตัวเองดู ถ้าเกิดว่าคุณไถมือถืออ่ะ คุณก็จะได้ cheap โดพามีน เป็นสารเสพติดความสุขแบบปลอมๆ มันจะทำให้คลื่นสมองคุณอ่ะอยู่ในคลื่นเบต้าก็คือยึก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 อย่างนี้ใช่ไหม มันก็ยิ่งทำให้คุณคิดมากคิดวนคิดลบได้ง่าย สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ คุณต้องเอาโดพามีนที่ดีกับเอนโดรฟินที่ดี แนะนำเป็นการอ่านหนังสือนะคะ พอการอ่านหนังสือคุณก็จะได้โดพามีนกับเอนโดรฟินที่ดีไป คุณก็จะมีความสุข แล้วคลื่นสมองคุณก็จะเปลี่ยนจากเบต้าเป็น alpha state มันก็คือจะแบบ ค่อยๆเหมาะกับการนอนอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะนอนหลับง่ายขึ้นด้วย เพราะว่าคนที่คิดวนคิดมากอะส่วนใหญ่มันก็จะออกมาทางกายก็คือนอนไม่หลับด้วยใช่ไหม การที่คุณเปลี่ยนกิจกรรมอย่างเงี้ย มันก็ทำให้คุณได้สารแห่งความสุข โอเค ครูมิวก็จะมา recap นะคะ ข้อแรกก็คือเลิกคิดถึงอดีต เลิกคิดถึงอนาคต เราก็ออกไปขยับร่างกายของเราแทนใช่ไหม ส่วนข้อที่2 เลิกคิดถึงคนอื่น เราก็เป็นการ free writing หรือว่า dump journal ที่แบบทิ้งขยะมันออกไป ส่วนข้อที่ 3 เลิกตั้งคำถามให้กับตัวเองดูซิว่าเราสามารถทำอะไรได้ในวันนี้ ให้ทุกอย่างมันดี ก็คิดไว้เลยว่าฉัน สมมติว่าฉันน่ะจะลดน้ำหนัก 5 โลภายใน 3 เดือนอะไรเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนจากการคิดวนคิดลบอะมาเป็นการออกกำลังกายวางแผนที่เราจะไปถึงเป้าหมายดีกว่า ถ้าอยากเข้าใจเรื่องของการทำงานของสมองมากขึ้นนะคะ ไปดูคลิปครูมิวก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะ ว่าชีวิตคุณยังไม่ไปไหนเพราะคุณไม่เคยแก้ปมในอดีต อันนี้คุณก็จะเข้าใจวิธีการทำงานของสมองมากขึ้นนะคะ และถ้าคุณอยากได้ความรู้เกี่ยวกับสมอง เพราะว่าเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนชีวิตใช่ไหมคะ กดติดตามครูมิวพัชร์ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ